ตอนแรกก็คุยกับหมอหมอบอกว่ามันเป็นโรคที่แบบมันไม่หายนะโรคเนี้ยพี่อาจจะมียีนมีความเสี่ยงในด้านนี้ญาติพี่ก็ไม่หายแต่เราไม่เชื่อคือพี่บอกเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างนี่ที่แบบเป็นปัจจัยกระตุ้นน่ะร่างกายมันควรจะซ่อมแซมตัวเองได้หรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดไงอยู่มาวันหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาเอง
ไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิด ใช่มันโผล่ขึ้นมาทำหลายอย่างมากก็อ่ะหยุดกินของทอดด้วยความเครียดเนี่ยมันทำให้คนเป็นโรคใช่ไหม
อ่า อืม
ช่วงนั้นก็เลยแบบออกมาจากสังคม toxic เลยออกมาจากแบบ circle ที่แบบ เฮ้ยเราอยู่แล้วเราเครียดคุยเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยทำตัวเองให้มันสุขภาพจิตดีขึ้นผมว่า2เรื่องเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้แบบอยู่ดีๆโรค autoimmune ที่หมอบอกไม่หายอ่ะ เฮ้ยมันหายว่ะคือไปหาหมอหมอยังงงเลยว่าแบบหายไปได้ไงยาก็ไม่ได้กินคือหมอบังคับให้กินยาหมอบอกให้กินยาเรื่อยๆแต่แบบพี่ไม่ยอมกิน
ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงอยู่ดีๆถึงหายคะจากที่เราเนี่ยเพิ่มเริ่ม remove ตัวเองจากการ toxic ดูแลตัวเองมากขึ้น
จริงๆมันหายเลยนะ คือพอหยุดกินของทอดหรือว่าน้ำมันพืชอะไรเงี้ยอะไรที่แบบมันทำร้ายร่างกายที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ
อะไรที่มันกระตุ้นสิ่งไม่ดีในร่างกาย
กระตุ้น
Prime Cast with ปันปันค่ะ